หน้าตาเจ้ารถ ตัดข้าวคูโบต้า เอ อาร์ หนึ่งสองศูนย์ เอส นะครับ นาแปลงแม่ใหญ่ครับ อยู่ติดดอยติดภูเขาครับ แปลงแม่ใหญ่ก็ ใช้รถเกี่ยวใช้รถตัดแบบนี้ครับ สะดวกมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชม มาตัดข้าวนะครับ ซึ่งข้าวของเรานี้ก็จะตัดทีหลังของชาวบ้านทั่วไปนะครับ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมา ชมการตัดข้าวของ รถตัดข้าวของเราครับท่านผู้ชมครับ เป็นรถตัดข้าวของสยามคูโบต้าครับ รุ่น เอ อาร์ หนึ่งสองศูนย์ เอส นะครับ เป็นตัดข้าวแบบวางรายครับนี่ครับเราตัดไป หนึ่งแปลงแล้วนะครับ ก็ยังเหลืออีกหลายแปลงนะครับ นี่ครับผมซื้อมือสองนะครับ บางคนบอกว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็น ออกร้านใหม่นะครับ ของสยามคูโบต้าไม่มีขายแล้วนะครับ ก็จะเป็นของยี่ห้ออื่นนะครับ แต่อะไรใช้กันได้นะครับ ถ้าไปถามที่ร้านก็จะมีขายนะครับ เป็นของยี่ห้ออื่นนะครับ อะไรใช้แทนกันได้ครับ ก็ราคาใหม่ๆนี้ก็แปดเก้าหมื่นบาทนะครับ แล้วแต่ที่ร้านจะ ขายนะครับ บางร้านก็ขายถูก บางร้านก็ขายแพงนะครับ ไปสอบถามดูนะครับ แต่ของผมนี่ใช้มา หกเจ็ด ปีแล้วครับ หกเจ็ด ปีซื้อมือสอง ต่อจากชาวบ้านมานะครับ แล้วก็มาซ่อมเอง เป็นบางส่วนนะครับ เพราะว่าสึกหรอตามการใช้งานครับ นี่เครื่องของเขาก็เป็นแบบนี้ครับ เครื่องของเขาก็จะเป็นของคูโบต้าเลยครับ เป็นของสยามคูโบต้าครับ เป็นรุ่นวางรายครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปชมการทำงานนะครับ ว่าเขาทำงานได้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ปีนี้งานเยอะครับ ไม่ได้ทำคลิป นาของเรายังเหลืออีกหลายแปลงนะครับ นี่ครับดูลักษณะการ ตัดของเขาครับนี่ครับ แปลงนี้เราตัดมา เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเขาก็จะเป็นวางรายแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ วางรายเป็นแถวเป็นแนวเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปชมการทำงานนะครับ การทำงานของเจ้าคูโบต้ารถตัดข้าวแบบวางรายครับ ว่าเขาจะทำงานเป็นอย่างไรบ้างดีไหม เป็นอย่างไรนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ เครื่องตัดข้าวแบบวางรายของเราก็ เริ่มตัดข้าวแล้วนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่แปลงครับท่านผู้ชมครับ ตัดข้าวแบบวางราย นี่ครับ รอบแรกก็จะวางอยู่บนคันนาเลยนะครับ นี่ครับทำการตัดมุมอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเขาครับ สะดวกสบายครับท่านผู้ชมครับ เป็นเครื่องตัดข้าวแบบวางรายครับท่านผู้ชมดูการทำงานของเขาครับ ครับทำงานแบบสบายๆเลยนะครับ ครับถ้าเป็นแถวนี้ก็รอบที่สามแล้วนะครับ ไปดูการทำงานแบบยาวๆเลยนะครับ เราก็ใช้รับจ้างด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ใช้รับจ้างทุกปีทุกปีเลยนะครับ ปีนี้งานเยอะครับ เร่งรับจ้างนะครับก็ ไม่ได้ทำคลิปสักคลิปเลยนะครับเกี่ยวกับรถตัดข้าวแบบวางรายนี่นะครับ ถ้ามานาของเรานะครับเป็นที่สุดท้ายแล้วครับ เราก็จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นี่รอบที่สามครับท่านผู้ชมครับรอบที่สาม นี่ครับไปกันแล้วครับไปกันแล้วอ้าว เราไม่ต้องไปจ้างคนตัดครับจ้างคนตัดแรงงานคนแพงกว่าครับ วันละ สองร้อยห้าสิบ สามร้อยบาทนะครับ ครับไปกันแล้วไปกันแล้วครับ นี่ครับคุณพ่อก็ กำลังจะถ่ายรูปอยู่นะครับกำลังจะถ่ายรูปอยู่ น้องชายครับน้องชายเป็นคนตัดครับ นี่หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาเจ้ารถ ตัดข้าวคูโบต้า เอ อาร์ หนึ่งสองศูนย์ เอส นะครับ เอ อาร์ หนึ่งหนึ่งสอง เอส เราใช้รับจ้างทุกปีครับ ใช้แบกสมบุกสมบันก็บำรุงรักษาตามระยะนะครับตัวไหนสึกหรอเราซ่อมเองครับท่านผู้ชม ตัวไหนสึกหรอตัวไหนเสียเราซ่อมเองนะครับ ถ้าใช้เครื่องจักรกลการเกษตรนะครับเราต้องมีความรู้ช่างติดตัวบ้างนะครับ ศึกษาไปครับเราก็ซ่อมเป็นเองแล้วครับท่านผู้ชม นะครับดูการทำงานของเขาครับ แบบสวยๆครับข้าวหลุมแบบวางรายเลยนะครับ นี่ครับ เหลือไม่เยอะครับแปลงนี้ก็ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับแป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับ นี่ครับวางรายแบบนี้ครับ เป็นแถวเป็นแนวเลยนะครับ เก็บก็ง่ายครับเวลาเราเก็บข้าวรวมรวมข้าวมัดข้าวนะครับ ครับรอบนี้จะ ใกล้จะหมดแล้วนะครับแปลงนี้ครับ อ้าว เดี๋ยวรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย ถอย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  ถอยแล้วครับ จะมารอบสุดท้ายแล้วก็ขึ้นไปแปลงโน้นเลยนะครับ รอบนี้รอบสุดท้ายครับ อ่ารอบสุดท้าย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปแปลงโน้นแล้วนะครับ อ่าครับขึ้นมาแล้วครับเราจะขึ้นไปแปลงใหม่ อ่าครับเบิกทางก่อนเบิกทางก่อนครับเบิกทางก่อนเบิกทางก่อน นะครับเวลาขึ้นคนาสูงๆแบบนี้นะครับ เอา เอาตัดไปเลยตัดไปเลย อ่ารอบแรกของแปลงใหม่ครับ นี่ครับ ถ้ารอบแรกก็จะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมอ้าวดูไกลๆดูห่างๆครับ นี่ครับคะนาสูงครับ คะนาสูงก็จะวางคะนาเป็นแบบนี้แหละครับ วางคะนาเป็นแบบนี้ แปลงนี้อีกแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ แปลงนี้ก็มารอบที่สองแล้วครับท่านผู้ชมครับ รอบแรกผ่านไปแล้วนะครับ ก็คงประมาณหกเจ็ดรอบนะครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับ นี่ครับหกเจ็ดรอบหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ครับ ไม่เยอะครับไม่เยอะ รอบหนึ่งก็ได้ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ประมาณนะครับ แต่ที่ความกว้างของหน้ารถนะครับหนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับเราเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็หนึ่งเมตรได้นะครับหน้าตัดของเขานะครับ นะครับ อยู่ที่คนบังคับเครื่องด้วยนะครับ อยู่ที่คนบังคับเครื่องด้วยอยู่ที่คนขับด้วยนะครับ ไปครับรอบที่สองไปแล้วนะครับ เอาตัดมุมครับถ้าตัดมุมใหญ่ถ้าตัดมุมแบบนี้นะครับรอบต่อไปง่ายสบายเลยครับ ไปโลดไปโลดเลยนะครับ อ่ะ เอารอบที่สองไปแล้ว ไม่หนักครับ ตามเดินตามรถไปเรื่อยๆนะครับ ถึงเวลาโค้งก็โค้งถึงเวลา มุมก็ตัดมุมก่อนนะครับจะได้โค้งง่ายๆนะครับนะครับสองรอบ ก็จะได้หน้ากว้างประมาณสองเมตรนะครับ สองเมตรสองข้างก็สี่เมตรแล้วนะครับ แปลงนี้ก็ประมาณหกเจ็ดรอบเกลี้ยงเลยแน่นอน ดูการทำงานแบบยาวๆนะครับ จะได้ศึกษาไปด้วยครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่สนใจก็ศึกษาคลิปนี้ดูนะครับ ว่าเขาทำงานอย่างไร จะเหมาะสมกับพื้นที่นาของท่านผู้ชมไหมนะครับที่คิดจะซื้อมือสองแล้วก็คิดจะซื้อใหม่นะครับ แต่ของผมนี่ครับ ใช้รับจ้างด้วยนะครับเพราะว่าที่นาของภาคเหนือตอนบน ตอนบนสุดนะครับ นาแปลงไม่ใหญ่ครับ อยู่ติดดอยติดภูเขาครับแปลงไม่ใหญ่ก็ ใช้รถเกี่ยวใช้รถตัดแบบนี้ครับสะดวกมากครับ ค่อยๆไปครับ ทำงานสบายๆนะครับ กับนาของเราแปลงไม่ใหญ่ครับ ก็ใช้รถแบบนี้แหละครับส่วนใหญ่ก็นาขั้นบันไดก็สะดวกดีนะครับท่านผู้ชม สะดวกดีมากๆเลยนะครับ ครับหมดไปสองรอบแล้วนะครับ หมดไปสองรอบแล้ว ครับรอบนี้ก็จะขึ้นเป็นรอบที่สาม ของแปลงนี้นะครับ ดูการทำงานครับดูการทำงาน สวยงามมากครับลงแบบวางรายเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ เวลาเก็บก็ง่าย จะมัดก็ดี จะสีก็ง่ายครับ เก็บใส่เก็บใส่แล้วครับ ทำเป็นกองก็ง่ายนะครับ เพราะว่าเรียงหัวเรียงหางให้เป็นระเบียบเลยนะครับ นี่ครับดูการวางรายของเขาครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อ่ารอบที่สามครับนี่ครับ ไปแล้วไปแล้วนะครับให้ดูกันแบบยาวๆครับ ลงเป็นแถวเป็นแนวเลยนะครับ เก็บก็ง่าย คลิปนี้ครับที่พาท่านผู้ชมมาดู รถตัดข้าวของเราครับเป็นของสยามคูโบต้า รถตัดข้าวแบบวางรายนะครับ ปีนี้ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับเพราะว่างานเยอะครับ ก็มาทำคลิปที่นาของเจ้าของนี่แหละครับเป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นที่สุดท้าย ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม มาดูรถตัดข้าวคูโบต้าของเราครับ แบบวางราย เรารับจ้างทุกปีครับแล้วก็ ตัดนาของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจงโชคดีมีชัยสิ้นปีหกสามมีความเจริญงอกงาม การดำเนินชีวิต แล้วก็ประสบความสำเร็จ ในปีหกสี่แล้วก็ปีต่อๆไปนะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ